ผู้หญิงที่แข็งแกร่งในเรื่องความรักต้องมีสี่สิ่งนี้ ข้อหนึ่งทำอะไรได้ด้วยตัวเอง การที่คุณนะคะเป็นผู้หญิงที่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณจะมีทักษะในการใช้ชีวิต เพราะคุณจะสามารถดูแลตัวเองได้ คุณสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องคอยพึ่งพาใคร ไม่ต้องคอยง้อใครเนี่ย ให้มาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แทนคุณ ให้มาทำเพื่อคุณนะคะ คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คุณสามารถลุยได้ด้วยตัวเองนะคะ เมื่อคุณเป็นคนแบบนี้แล้ว คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ และผู้ชายเขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆด้วยนะคะ และคุณจะไม่ตกเป็นของตายของผู้ชายอีกต่อไป ข้อสอง หาเลี้ยงตัวเองได้ การที่คุณนะคะ มีเงินเป็นของตัวเอง มีงานเป็นของตัวเองนะคะ คุณสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเงินของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องคอยขอเงินแฟนคุณ แบเงินขอแฟนคุณนะคะ ผู้ชายจะกลัวที่จะสูญเสียผู้หญิงแบบนี้มากๆเลย เพราะเขาดูรู้ดีว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ง้อเขาไม่ได้แคร์เขา เพราะผู้หญิงแบบนี้สามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะ และผู้ชายจะมองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด และคุณจะไม่ตกเป็นของตายของผู้ชายอีกต่อไป เพราะเขาไม่มีสิทธิ์มาต่อรองใดๆกับคุณทั้งสิ้น เพราะคุณสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ข้อสามนะคะ มีบุคลิกที่ดี การที่คุณนะคะจะเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ดีเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าคุณต้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่าสวยหยาดเยิ้มเป็นนางฟ้านะคะ แต่การที่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ดีเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยมี ร่างกายที่สะอาดใช่ไหมคะ แต่งตัวให้มัน mix and match กับตัวคุณ ทำทรงผมแต่งหน้าให้มันเข้ากับใบหน้าของคุณนะคะ แล้วก็การเดินเนี่ยก็ต้องเดินแบบมั่นใจ การนั่งก็ต้องแบบนั่งอย่างหลังตรงนะคะ และเมื่อคุณเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพดีแล้วนะคะ คนรอบข้างเขามองดูคุณเนี่ย เขาต้องอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณอย่างแน่นอน และเมื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ แฟนคุณเขาเดินจากคุณไป คุณก็ไม่แคร์ คุณก็ไม่ง้อใช่ไหมคะ เพราะคุณสามารถหาใหม่ได้แบบง่ายๆสบายๆเลย ข้อสี่ มีทัศนคติที่ดี การที่คุณนะคะเป็นคนที่มีความคิดในด้านดี ความคิดบวก มองโลกในแง่ดีเนี่ย เมื่อวันใดวันหนึ่งเจอเหตุเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆ ร้ายๆกับตัวคุณเนี่ย คุณจะสามารถดึงตัวเองนะคะ ให้กลับมาได้ไวที่สุดจากเหตุการณ์นั้น ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปจมปากกับสถานการณ์ที่แย่ๆนะคะ และผู้คนรอบข้างเนี่ยก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งในเรื่องความรักและแข็งแกร่งในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิธีการเนี่ยที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งในเรื่องความรักและในทุกๆด้านนะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะสาวๆ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ แอทครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ คุณนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ